สาม
สวัสดีค่ะ วันนี้ให้เพื่อนๆเห็นนะคะ มีตรงอะไรสี่เหลี่ยมๆกล่องใหญ่ๆอยู่ข้างหน้า Sata นะคะ ก็คือแป้งโดนั่นเองนะคะ ที่ Sata บอกกันไปนะคะว่าจะมารีวิวแป้งโดใช่ไหมคะ ถ้านั้นเดี๋ยว Sata ขอตัดเชือกแป๊บนึงนะคะ วิ วิ
หน้าสองจ๋าหน้าถึงคุณอะไรคะ
จ้า จากน้องพอใจนะคะ
ไหนดูซิสลันพรสุภเสศสะพันสลันพรบุพิจิตร
ถ้านั้นเดี๋ยวคุณแม่ช่วยแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวกลับมาใหม่
แกะเลย
โอเคเอ้ย แม่ไม่ต้องช่วยแล้วกันนะคะคือมันใช้แรงง่ายไง
ระวังมือด้วย
กันไกล
ฉีกเลยค่ะลูก
เชิญท่านแทน เห็นครึ่งหน้าไว้เลยนะคะเดี๋ยวแกะให้ออกก่อน แกะยังไม่ออกอะค่ะ ไม่ใช้กรรไกรนะคะ ในการช่วยนะคะ คือ Sata มีอีกอันนึงค่ะ แป๊บนึงนะคะ
ลกไม่ต้องอะค่ะแกะอันนี้เลยค่ะ
อันนี้อันใหม่นะคะ Sata ก็เล่นไปแล้วเคยเล่นแล้วนะคะอุ๊ย เดี๋ยวนะขอตัดก่อน เห็นไหมคะ เห็นครึ่งหน้าไป ยากที่เลย อุ้ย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 ได้แล้วได้แล้วไปต่อ เย้ เย้เย้เย้ดีใจเลยค่ะ ปิ่นซอยบ้านเลี้ยงฉลองเลย นี่
ว่า ชุดทำบาร์บีคิวเซตที่2แล้วนะคะ ถ้าเซตนี้หายอีกก็ไม่ซื้อแล้วนะคะ
อึ๊บ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เซตนี้นะคะเป็นเซตใหญ่ถ้าเป็นข้างนอกขายประมาณ350 บาท ชัวร์ C1 ขาย350แต่ว่าเราซื้อได้ในราคา240 บาทเท่านั้นเองนะคะ
ถูกนะคะ ไม่ได้แพง ถูกกว่าเสื้อผ้าเด็กอีกค่ะ โอ้ มันจะเป็นอย่างนี้อ้าวอันที่เราสั่งเหรอคะ
อยู่ในกล่องนะคะเชื่อแม่สิ อ่ะเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ขยะออกมาก่อนค่ะ
ขอเชียร์ขยะกันนั่นนะคะเชียร์ เอาขยะไว้เก็บตรงนี้ก่อนมาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะแกะเลยค่ะ ชิป ดูยากนิดนึงนะคะอันนี้มันคือมันตัด
ระวังมือนะคะ
ยากค่ะ นี่อะไรอ่ะ
นั่นไงมาแล้วหนึ่งอันแป้งโดโหใหญ่ด้วย
เนี่ยค่ะให้คุณแม่ดูอันนี้ดีกว่า
อันนี้อะไรคะ อ๋อ เป็นถุงนะคะ เป็นถุงซิปไงที่เขาแถมมา เนี่ย เนี่ยค่ะ
ไม่อยาก
เป็นถุงซิป
จะดมเลย
อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นวิธีการเก็บรักษา เพราะป้าชอบเก็บไม่ดีนะคะ
แม่เนี่ยค่ะแป้งโดเอามา
เนี่ยค่ะ มันจะมีการเก็บรักษาแป้งโดว่าต้องทำยังไง คว
ให้ทำไมเยอะแยะ
รแบ่งแป้งโดออกมาเล่น อ่ะ มีกี่สีเนี่ย
เอามาให้ทำไมเยอะแยะ
เอ้า ก็เราสั่งต่างหากไปอีก5สีนี่คะ อันอุปกรณ์
อ๋ออยู่ในกล่องอีกค่ะ นี่มี นี่ที่ทำขนมปัง
อันนี้มันมีมาในเซตอะค่ะ มีมาห้ากระปุก
นี่
อันนี้เป็นที่เขาใส่มาให้เรา
สีขาว
มีโหเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอุปกรณ์
เท่าไหร่นะ 20 ทั้งหมดนี่398 บาท รวมค่าส่ง 58 บาท
นี่ค่ะ
ทั้งหมดราคา340 บาท อ๋อ แป้งโดอันละ20 บาท ว่าสั่งมา5สีใช่ไหม
ใช่ค่ะ นั่นนะคะขอแกะอันนี้ก่อนเอ้ยขอติดก่อน เดี๋ยวคุณแม่จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้แม่ด้วยนะคะ เพราะว่าเผื่อน้องๆคนไหนอยากจะได้ก็สั่งเลยนะคะในเว็บค่ะ ถ้าสั่งจากน้อง
ก็ search คำว่าแป้งโดน้องพอใจนะคะ
ถ้าเกิดไปหาน้องเอิญนะ
อ่ะ ไหนเทออกมาก่อน
เว้ย
เทเลยค่ะ
นั่นค่ะให้เราได้อันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์นะคะแล้วก็จะมีช้อนส้อมด้วยนะคะ ชืบ
มีอีกอันนึงไหม
มีค่ะเอา
มีสีเพราะว่าเราสั่งไป5สี สีละ20
ชอโด
บาท ไหนขอให้แม่ดูอันนึงค่ะ
ได้ค่ะ
อันไหนก็ได้ค่ะ
จับสี
ก็ใหญ่อยู่นะ 20 บาทก็โอค่ะ ให้เด็กเล่นแป้งโดดีกว่าให้เล่นดินน้ำมันนะคะ แป้งโดเป็น อะไรที่ฝึกทักษะกล้ามเนื้อ แขนด้วยเนาะ แล้วก็มีจินตนาการนะคะ ทำนู่นทำนี่ปั้นเป็นรูปต่างๆเนาะ Sata มีเยอะมากแป้งโดอะซื้อทุกเดือนเลย โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
พอยังคะ
พอแล้วค่ะให้น้อง Sata ขอตัวไปเล่นกันนะคะ บ๊ายบาย